មកពីខាងណាអូ
ถ้ามึงยุ่ง ก็ได้ มึงก็ อยู่เลย
ปรับตัวเลย មកពីខាងណាអូ
មកពីខាងពីមុន
យេ
រងខ្លួនណា អត់ไม่
ไปเลย
ไม่เด้อ
เฮ้ยมึงตามไป
អាគេបាយឃើញលឿងលឿង
រង
អើយអាជ្រុញជ្រុញរវាង
ตามมึงไปคนเดียวใครจะช่วยมึงเนี่ย
អើយ
กูว่าแล้วตามไป
เออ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  เกิดโอย
วิ่งชน
ប្រេះម៉ាំ
คือคือคืออันรถเจ้าทางนู้นออกกองยังมีเก่งอันจุดสอน
រត់សោះគឺអញមួតហើយមកឈប់
เฮ้ย
ว่าไง
ลงไปข้างล่าง แหมจะเป็นจะตายพวกกูมาช่วยแม่งยืนสง่าผ่าเผย
អូម៉ាក់ណែនិយាយអុយក៏អុយប្រគ្រោះមើលផងបង
ดูเลย
នេះនេះមិនមនុស្សទេនើ
ฮะ
មិនមនុស្សទេ
สมพูด
មិនមែនសពូជ
ให้
ចៅ
ฮะ
ចៅ
เขย่าตัวไหนงาน
ចៅរុយអញញើប្រាប់ថាងួតនេះមិនសូវអានណា
វាមិនមែនចៅបើចៅហៃឡូចៅហ៊ុនចៅហួយ
เจ้าอะไร
នេះស្ដេច
ตาจ๋า
แล้วได้ตรา
ตกลงเข้าใจหรือยังเนี่ย
ទេនៅយ៉ាងលើព្រះអង្គអង្គនេះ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 ណែអីលោកឪ
แกอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราน่ะเป็นใคร
เออ
มาจากไหน
องค์พระมหากษัตริย์
ฮะ
นี่สัตว์
เอายาวๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ទេ
ยาวๆ
ยาวๆมันนานก็องค์พระมหา
สัตว์อุยสัตว์ปุ๊
អូเนี่ยมาสัตว์มันเป็นสัตว์อย่างเจ้าอีสัตว์โก
นี่
ข้าคลีโกงตัวรวยบัตรตัว
ตีจริงลูกคือชิคลี
เอาล่ะ เราเองไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
พระองค์ นี่ให้แล้ว
เป็นไง
เราเองเนี่ยอยู่เบื้องสูงเป็นคนอยู่ชั้นสูง
นี่นี่สูงแล้ว
นี่มีสูงกว่าเราอีกเหรอ
สูงแล้ว
นี่นี่ไอ้
สูงแบบไหนอ่ะ
นี่สูงแล้ว
โอ้โห
ลิเกคณะนี้ไม่แต่พงกรันเดตี อันทารัวลิเกมอยกับพวกนี่ไอ้เมื่อเตลิเกก็สมัครเนรัว
เต เต เตเตหัวหน้าหัวหน้าแม่งรู้จักหาลิเกเนาะ หาลิเกแคระเสมอหรือ
อ้าว
อีกพวกก็เอาเถอะอยู่บ้านเนี่ย
หัวหน้าบอกว่า ให้พ่อหาลิเกใช่ไหม
ใช่
ให้วัดส่วนสูงทุกคนด้วย
ก็นั่นแหละลิเกมีแต่เท่าเท่ากันทั้งหมดเนาะ
ទៅទៅក្រែកដល់ភងដៃរណាត
ติดเออจะไม่เต็มชอบเลยอ่ะด้วยก็
เอาล่ะ ลงมาข้างล่างก่อน มาคุยกันดีๆ
ทำไม
เอ้า
นี่
ได้ช่วยเหลือเมื่อกี้
นี่คือคนที่สั่งตัดคอมึงได้นะ
ฮะ
นี่นะ
เอ๊ะ
องค์พระมหากษัตริย์
ทุกวันนี้ทุกอย่างยี่สิบซื้อได้ไม่ต้องตัดดอกคอน่ะ
นี่เนี่ยมา
เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าเถียงกันเลย
หมายความว่า
เราเองจะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะ เราเองให้นามว่าองค์พระมหากษัตริย์เพชรรัตน์ ผู้ที่ปกครองพื้นแผ่นดินแห่งนี้เอง
หมายความว่า เป็นเจ้าปกครองแผ่นดิน
ใช่
เมื่อรู้ว่าเจ้าว่าแข่งใจ
พระองค์พระองค์ระวังตัวพระองค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แขกใจ
แล้วดูแลเราด้วยเนอะ
เป็นนานทาง
เฮ้ยจะฆ่าเราหรือเปล่าเนี่ย
กระหม่อมเลยยกมือวันทา
អញថាតែនោះធ្វើអុយ
โนที่บ้านนาเฮียสลับสดา
អញ ហាំសលុយហ៎
ตก ตกลงไม่ฆ่าเราแล้วใช่ไหม
ขอเดชะพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ที่เก้ากระหม่อมนั้นส่งพระไม่รู้คือคือไม่รู้พุทธเจ้าค่ะ
เอาเถอะ เอาเถอะ
ที่ที่เก้ากระหม่อมนั้น ทรงอารามความโกรธ
នេះความโกรธ
ก็พระองค์ทรงพระอภัยโทษให้ต่อหม่อมด้วยเด้อ
มันมันเด้งเรื่องแต่นั้นแล้ววันนี้สลับเมียแต่เองเลย
นี่พ่อ พ่อ
พระองค์พุทธเจ้าค่ะ
ผมว่าให้น้องเกอะ เอาออกซิเจนไว้รอไหม
ไม่ต้องหรอกพุทธเจ้าค่ะ
เห็นหายใจไม่ค่อยจะจะออก
เพราะว่า ไอ้เก้ากระหม่อมนั้น ไม่ทรงพระหืดพระหอบ
แสดงว่าแข็งแรงดี
แข็งแรง
นี่សុំតំណែងតិចមើលតំណែងតិចអានេះមករៀមដៃឬមើលកញ៉ៃ
อีบะเมิมกะใหญ่ที่ยศตัวลุ เบาะละห้องลวเฮย
អុយប្រូខ្លាំង
นะ
ទេអុយប្រូខ្លាំងលែ
เตภาษาก็ดารามาบริเลเกโรขโมย
ขอประทานอภัยแทนเพื่อนกระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะอย่าไปถือสาเลย
អញយន់តា ប្រ ចេះបានលគេបានលីងបាន
เอาเถอะ ไม่เป็นไร เราอภัยให้ ทุกๆคนที่อยู่
พุทธเจ้าค่ะ
หน้าวังพักของเรา เราเองขอบใจท่านมาก ฝีไม้ลายมือของท่าน ทั้งสามคนเนี่ย รู้สึกถูกใจเรายิ่งนัก
พุทธเจ้าค่ะ
เอ๊ะไปยังไงมายังไงเนี่ย
ก็กระหม่อมชื่อว่าลอย
มีชื่อว่าลอย
มากับเพื่อนเพื่อนความรู้น้อยเป็นเด็กวัด
อ๋อ และตอนนี้กำลังเดินทางไปไหนกันเนี่ย
ตั้งใจจะออกหางานทำพระเจ้าค่ะ
ออกหางานทำอย่างนั้นเหรอ
พุทธเจ้าค่ะ
พระยาค่ะ
ก่อนอื่นเลย เราลืมไปเลย
เจ้ากระหม่อม
เมื่อสักครู่นี้
เจ้ากระหม่อมกะว่าจะไปจับเขียดพอดีลมมาเขียด
เดี๋ยวค่อยไปจับ
ไม่ออก
ปล่อยไว้ก่อน
ไม่ ตอนวันที่ตอนวันที่สิบเก้าเจ้ากระหม่อมจับได้เจ็ดสิบตัว
แล้วยังไง
อีที่นี่กระนองเรืองอ่ะกินไป ที่นี่กระนองเรือง
ទៅក្នុងរឿងអញក៏លេងក្នុងឆាក
ถ้าที่บ้านนั้นก็จับเกียบจับกบ ไอ้ปรับกีเตอร์เราต้องหุบเขาสามร้อยยอด
โอ้ ตรงที่แล้วอ่ะ
โอ้เนี่ยมาเรื่องดู
យ៉ាងឆែកលី
เอาเถอะ นี่เจ้าลอย เป็นเด็กวัดเด็กวาอย่างนั้นเหรอ เราเองไม่คาดคิดเลยว่าฝีไม้ลายมือของท่านนี่จะดีเช่นนี้
พุทธเจ้าค่ะ
ถูกใจเรามาก ตอนนี้มีงานทำหรือยัง
ตอนนี้กระหม่อมยังไม่มีงานทำเลยพระเจ้าค่ะ
ยังไม่มีงานทำ
พระยาค่ะ
พอดีเลย ภายในเมืองหลวงของเราเนี่ย ยังขาดทหารฝีมือดีอย่างท่านเนี่ย อีกมากมาย เราเองชื่นชอบฝีไม้ลายมือของท่าน เอาอย่างนี้กันแล้วกัน ถ้าฉันเนี่ยจะบอกอะไรกับเจ้า